ข่าวดีล่าสุด สอง มีนาคมนี้เตรียมรับเงิน ห้าพัน บาท จ่ายเยียวยารอบใหม่ ใครได้บ้างมาเช็คกันเลยนะคะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจและช่อง YouTube สาระดีกับพี่เกดนะคะ คลิปนี้เราก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันค่ะ การจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ โอนรอบใหม่ สอง มีนาคมนี้ค่ะ จะเป็นกลุ่มไหนได้อย่างไรนะคะ ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามนะคะ แล้วถ้าใครฟังคลิปนี้จบแล้ว คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะเอาละค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่เป็นกลุ่มคนทำงานกลางคืนนะคะ เช็คสิทธิ์หลายรอบแล้วนะคะ ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ล่าสุดก็มีข้อมูลอัปเดตแล้วนะคะ เช็คสิทธิ์แล้วล่าสุดเนี่ย ข้อมูลอัปเดตนะวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หากเข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์นะคะ จะได้รับการโอนเงินในวันที่ สอง มีนาคมนี้นะคะ จำนวน ห้าพัน บาทนะคะ เข้าบัญชีของเราที่ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนเลยนะคะ ใครยังไม่ได้เข้าไปเช็คข้อมูลอัปเดตตรงนี้นะคะ สามารถเข้าไปเช็คข้อมูลกันได้นะคะ ลิงก์สำหรับการเข้าไปเช็คสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ทางเพจทางช่องก็แปะไว้ให้แล้วนะคะ ใครดูทาง Facebook นะคะ ลิงก์สำหรับการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ อยู่ด้านบน ใครดูทาง YouTube นะคะ ลิงก์สำหรับการตรวจสอบสิทธิ์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ โครงการนี้นะคะ ก็เป็นโครงการที่มาเยียวยาผู้ทำงานกลางคืนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายของรัฐในเรื่องของโควิดนะคะ ก็ได้รับคนละ ห้าพัน บาทนะคะ จากประกันสังคมนะคะ ที่การเช็คสิทธิ์นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วเลือกตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยากิจการสถานบันเทิงนะคะ หลังจากนั้นกรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก และรหัสให้ตรงกับรูปภาพนะคะ หลังจากนั้นกดตรวจสอบสิทธิ์ค่ะ ระบบก็จะแจ้งผลนะคะ ว่าเราได้รับสิทธิ์การโอนเงินเยียวยาในรอบนี้หรือไม่นะคะ และก็จะบอกวันที่อัปเดตข้อมูลล่าสุดด้วยนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยอัปเดตแล้ววันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ใครได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ ก็เตรียมบัญชีของเราให้พร้อมนะคะ ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อเตรียมรับเงินในส่วนนี้ค่ะ มีหลายท่านนะคะ ไม่ได้รับเงินนะคะ ได้รับสิทธิ์แต่ไม่ได้รับเงินนะคะ เพราะติดขัดเรื่องบัญชีที่รับเงินนั่นเองนะคะ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารนะคะ มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้ค่ะ ใครมีข้อมูลอยากทราบอะไรตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ ทางเพจทางช่องจะนำข้อมูลมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังค่ะ ฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ